Oh yeah. No, no, no.
สวัสดีครับ ชื่อแมทกิติกรกฤษศักดิ์ประสานนะครับ ก็แต่ก่อนนะครับ อาการของแมทที่เคยเป็นคือหนึ่งเลย ตื่นเช้ามานะครับ จะเป็นสิวนะครับ เพราะแมทเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของแมทที่ใช้คือตัวนี้ครับ กาแฟกระชายดำนะครับ ตัวนี้นะครับ กาแฟกระชายดำตอนกินนะครับ ส่วนใหญ่มันจะกินตอนหนึ่งเลย ตื่นเช้ามา1ซองนะครับ และช่วงกลางวันอีก1ซองนะครับ คนที่แนะนำให้แมทกินตัวนี้ก็คือเพื่อนสนิทของแมทเองนะครับ ชื่อนนท์ธนลบคนนั้นเองนะครับ ก็อาการหลังจากกินตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงแรกจะเป็นปกตินะครับ แต่พอผ่านไปประมาณวันสองวันเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าตอนแรกเราตื่นมาจะเป็นสิว อันนี้คือตอนก่อนที่จะกินนะครับ จะเป็นสิว แต่พอหลังกินเสร็จปุ๊บ สิวตรงนี้จะเริ่มหายไปเพราะว่าตัวกระชายดำเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวช่วยไล่โลหิต ไล่เลือดลมทำให้เลือดลมมันดีขึ้นทำให้ตรงเนี้ยสิวเราจะไม่ขึ้นฝ้าเราจะไม่ขึ้น ความแดงตรงเนี้ยครับส่วนตรงเนี้ยมันจะหายไปนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้หายไปเยอะมากนะครับทำให้หน้าใสหน้าเนียนขึ้นนะครับ ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ กินกระชายดำคือจะมีส่วนเกี่ยวกับอวัยวะเพศด้วยนะครับทำให้ตอนแรกเนี่ยบางทีของท่านชายเป็นเรื่องปกติอะครับ ที่จะมีอาการหดตัวบ้างนะครับ แต่ทานกระชายดำไปแล้วนี้ มั่นใจเลยครับฟิตจริงครับฟิตจริงต้องลองครับ แล้วก็มันจะมีตัวช่วยเลือดลมทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวทำให้ผิวพรรณแล้วก็อวัยวะเพศเราเต่งตึงตลอดอยู่เกือบตลอดเวลาเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนนะครับ ที่คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ หรือว่ามีปัญหาเรื่องสิว เรื่องเลือดลม เรื่องเกี่ยวกับภายในทุกอย่างครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับลองกระชายดำตัวนี้ดูแมทเชื่อว่าแมทเห็นผลละ ก็น่าจะทำให้เพื่อนเห็นผลได้อยู่ อยากรู้ว่าฟิตจริงจังเป็นไง เพื่อนๆลองกระชายดำตัวนี้ครับ สวัสดีครับ
ชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์ลงรักเธอ